สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการ envi insider รายการเรื่องสิ่งแวดล้อมที่จะมาชวนทุกคนนะครับ นั่งคุยนั่งฟังกันเกี่ยวกับเรื่องความรู้เรื่องสังคม เรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องเทคโนโลยี และก็เรื่องอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ทาง ซี ยู Radio สถานีวิทยุจุฬานะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า หรือว่าจะติดตามเราทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ทาง Facebook envi insider เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องใกล้ตัว หรือว่าทาง ซี ยู Radio ก็ได้เช่นกันครับ ก็ในวันนี้เนี่ยก็ผมนะครับ เอิร์ธ สรณัญช์ ชูฉัตรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมต้นคุณากร วาณิชย์วิรุฬห์ครับผม
ครับผมก็วันนี้เราสองคนนะฮะอยู่ร่วมกันนะครับ โดยดอกเตอร์โอได้ติดภารกิจนะฮะไม่สามารถร่วมได้นะครับ ในวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรากับพี่ต้นก็จะเมาท์มอยนะครับ ถือว่าเป็น appetizer นะฮะก่อนอาหารวันเสาร์วันนี้นะครับ ก็ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีประเด็นหลายๆเรื่องเกิดขึ้นในประเทศไทยเนาะพี่ต้น ไม่ว่าจะเรื่องสังคมก็โอ้โหดุเดือดมากช่วงนี้นะครับ ทางม้าลายเจ้าปัญหาของเรานะครับ การเมืองที่ก็เข้มข้นนะครับ มีหลายๆเรื่องเข้มข้นนะฮะ แล้วก็มันก็กระทบไปหลายๆเรื่อง เรื่องการศึกษาเองก็มีประเด็นเนาะพี่เด็กก็ไปเรื่องโควิดจะสอบเอ็นยังเข้ามหาลัยยังไงนะฮะ ก็มีเรื่องเยอะมากเลยครับ แต่แน่ๆเลยเนี่ย เรื่องสิ่งแวดล้อมก็ไม่น้อยนะครับ เอ่อ เราก็จะได้เห็นตั้งแต่สักช่วงช่วงกลางเดือนนะครับ มกราที่ผ่านมา ก็มีเหตุนะครับ น้ำมันรั่วลงอ่าวไทยครับ ที่จังหวัดชุมพร หรือแม้กระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็เกิดที่ระยองนะครับ ใกล้ๆเกาะเสม็ดของเรา ก็ ก็ดูเดือดไม่แพ้กันนะฮะพี่ต้น
ครับผมครับ
<laughs>
ก็คือเรื่องเรื่องอย่างที่น้องเอิร์ธกล่าวกล่าวอ่า intro มาเนี่ยผมคิดว่าในท่ามกลางสภาวะการที่ตอนนี้มันมีประเด็นทางสังคมค่อนข้างจะเยอะนะครับพี่เสริมนอกเหนือจากที่น้องเอิร์ธไล่เรียงมาแล้วเนี่ยพี่คิดว่าประเด็นอีกอันหนึ่งนะที่มันโดดเด่นมากและในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องหาเวลาหยิบมาพูดคุยกันเหมือนกันพี่คิดว่าการ
อืม
ตึงตัวของเงินในแง่ของเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยเนี่ยพี่คิดว่าเรื่องนี้ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์มากๆเลยนะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อ
อืม
เอ่อเรียกว่าอะไรดีการบริหารจัดการนะครับหรือว่าการที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาจะมี choice ในการใช้ ชีวิตหรือใช้วัตถุสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกับไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้มากแค่ไหน นะครับอย่างอย่างถ้าเราพูดถึงในกรณีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเราคุยกันเรื่องสิ่งแวดล้อมกันมาใช่ไหมเราจัดรายการกันมามากมายดูเหมือนว่าคนก็จะแคร์เรื่องสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นลดการใช้น้ำใช้อะไรพลาสติก
ครับ
พอเจอโควิดปุ๊บจบเลย ทุกอย่างนะครับคือประเด็นอย่างเงี้ยบางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่อง
อืม
เชื้อโรคแต่มันกระทบโดยตรงอย่างมหาศาล ต่อช้อยส์แล้วก็ความตระหนักหรือน้ำหนักที่คนให้กับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม อืม
อ่ะแล้วก็เสริมจากที่น้องเอิร์ธพูดเมื่อสักครู่เนี่ยครับ น้องเอิร์ธพูดถึงกรณีเรื่องน้ำมันรั่วใช่ไหมพี่ก็คิดว่าเรื่องอะไรเรื่องนี้แหละวันนี้เราคงต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดเนอะ เพราะว่าแบบในท่ามกลางสถานการณ์ที่ดูเหมือนมีประเด็นใหญ่ๆเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยครับไม่ว่าทั้งในประเทศหรือนอกประเทศพี่ว่าอีกตัวนึงที่น่าสนใจมากก็คือความคุ้นหึ่มกันระหว่างรัสเซียกับอเมริกาเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากนะครับแต่ประเด็นเรื่องน้ำมันรั่วเนี่ยที่มันเกิดขึ้นใน ท้องทะเลไทยเนี่ยครับถึงสองครั้งสองคราเกือบจะเรียกได้ว่าห่างกันในรอบสัปดาห์ด้วยมั้ง
หนึ่งเดือน
นะมันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นระฆัง
<chuckles>
ชุดใหญ่เลยอะที่ จู่ๆ alert เลยว่าเฮ้ย เราคุยกันถึงเรื่องอะไรนะ การ transform เปลี่ยนจากพลังงานไฮโดรคาร์บอนไปเป็นพลังงานไฟฟ้าอะไรต่างๆนานาเรามองเรื่อง ความเป็นมิตรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆนานาการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เอาจริงๆแล้วพี่คิดว่าเหตุการณ์สองตัวเนี้ยทั้งกรณีเคสชุมพรแล้วก็เคสที่ระยองเนี่ย
ครับ
มันเผยให้เห็นว่านอกเหนือจากความคุ้มค่าอะไรต่างๆที่เราคุยกันมาหลายรอบแล้วแหละแล้วทุกคนก็รู้
อืม
สิ่งหนึ่งซึ่งจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่พื้นฐานมากเลยแต่เรามักจะลืม ก็คือความเสี่ยง
ครับ
จากการพึ่งพา พลังงานไฮโดรคาร์บอน อัน
อืม
ในในมิติของการที่มันอาจจะเกิดภัยคุกคามที่เป็นต้นทุนมหาศาลต่อระบบนิเวศอย่างกรณีน้ำมันรั่วไหลใช่ไหมน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธมองว่าไงครับ
ครับ ผมผมผมเห็นด้วยเลยครับซึ่งมันก็มีไม่ใช่แค่เรือล่มเนาะคือมันมีตั้งแต่แท่นขุดเจาะระเบิดไฟไหม้เลยนี่ก็มีนะครับหรือแม้กระทั่งท่อขนส่งที่รั่วหรือแตกนะครับหรือว่าจากตัวที่เรือมีการล่ม หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆพี่ต้นอย่างเช่นการล้างเครื่องยนต์เนี่ย <chuckles> ผมไม่เรายังไม่ต้องแบบน้ำมันรั่วนะเวลาเราไปเที่ยวเนาะพี่ต้นเราไปลงเรือหางยาวอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มองมองไปตรงผิวน้ำก็มันก็จะเห็นฟิล์มน้ำมัน อยู่ตรงนั้นเลยเออเหมือนฟองสบู่
แวววาว
<chuckles> เวลาเราล้างจานยังไงก็ไม่รู้คือการทำความสะอาดการชะล้างการ maintenance ต่างๆหรือแม้กระทั่งอยู่ดีๆฝนตกใส่เรือเนี่ย มันก็เอาคราบน้ำมันลงไปนี่เรายังไม่ได้นับที่เกิดจากแบบปัจจัยอย่างเช่นนักท่องเที่ยวไปทำน้ำมงน้ำมันหกหรือมีมีช่วงหนึ่งที่มีข่าวอะไรนะห้ามทาซันบล็อกลงน้ำอ่า
อ่ะ
ก็มันก็เกิดหลายๆอย่างที่มันไปกระทบกับ มหาสมุทรหรือแหล่งน้ำของเราครับพี่ผมว่ามันเยอะมากเลยนะที่
อืม
ทำให้เกิดแบบ Ocean Crisis ขึ้นมาเนี่ยครับแล้วมันไม่ได้อยู่แค่น้ำมันกระทบกับ สิ่งมีชีวิตนะฮะที่เป็นสัตว์ทะเลอย่างผมเนี่ยก็จะอินเรื่องเต่าเหมือนกัน ก็กลายเป็นว่าโอ้โห มันวางไข่ยังไงล่ะเนี่ยคราวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นจุดที่ใกล้ชายฝั่งหรือแม้กระทั่งบนชายฝั่งหรือเวทแลนด์ต่างๆที่มันเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็ขึ้นมามันก็ไม่น่าจะให้เราไปคลอดบนน้ำมันก็คงไม่เอา นะพี่
ใช่ น้องเอิร์ธพูดถึงกรณีเรื่องเรื่องของเต่าเนี่ยนะมันทำให้พี่นึกถึงภาพติดตาภาพหนึ่งไม่รู้น้องเอิร์ธมีภาพนี้หรือเปล่า แต่พี่เชื่อว่าคนใน generation เนี่ยแถวแถวพี่บวกลบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเนี่ย น่าจะต้องเคยเห็นภาพภาพนี้แต่ไม่รู้ติดตาเท่าที่พี่ติดตาหรือเปล่านะก็คือภาพตอนที่เกิดเหตุการณ์สงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับแล้วซัดดัมฮุเซนใช้วิธีอะไรนะเผาบ่อน้ำมันใช่ไหมแล้วมีน้ำมันมหาศาลรั่วลงสู่อ่าวเปอร์เซียคือกะว่าเผาน้ำมันเผาบ่อน้ำมันเพื่อเกิดควันมหาศาลเนี่ยเป็นตัวเหมือนกับ พรางไฟอ่ะไม่ให้กองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถจะมาติดตามอะไรต่างๆคือต้องไปมัวดับไฟเนี่ยแล้วภาพที่มันเกิดขึ้นก็คือนกกาน้ำใช่ไหมที่มันมีชีวิตหากินอยู่ในน้ำคือนกกาน้ำเนี่ยมันต้องบินลงไปแล้วมันก็ต้องพุ่งลงไป จับปลาที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยครับพอผิวหน้าของน้ำเนี่ยมันมีคราบน้ำมันหรือ oil slick เนี่ยที่มันหนามากเนี่ยภาพที่เกิดขึ้นก็คือ นกกาน้ำเนี่ยโหทั้งตัวนี่คือเต็มไปด้วยคราบน้ำมันนะครับคือเรียกว่าเดินไม่ได้แล้วก็จมอยู่ในปลักของน้ำมัน
อืม
ภาพแบบนี้เนี่ยสำหรับพี่มันเป็นภาพซึ่งแบบ สะเทือนใจนะแล้วมันก็นี่แหละความความ ความเรียกว่าช็อกของมันเนี่ยทำให้มันติดตาถึงขนาดเนี่ยผ่านมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะสงครามอ่าวเปอร์เซียเนี่ยแต่พอน้องเอิร์ธพูดถึงภาพอย่างเต่าหรือฟิล์มอะไรที่มันอยู่บนผิวน้ำพี่ก็จะนึกถึงภาพพวกนี้เป็นภาพแรกๆนะครับซึ่งก็
อืม
หวังว่าเท่าที่ทราบเท่าที่เห็นข้อมูลกันเนอะว่ากรณีเหตุการณ์น้ำมันรั่วในประเทศไทยสองเหตุการณ์เนี่ยมันดูจะยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเพราะว่าตัวไอ้คราบน้ำมันหรือ oil slick มันยังอยู่อยู่ บริเวณที่เป็นยังไม่ได้เข้าไปถึงชายฝั่งใช่ไหมครับแล้วก็ทุกฝ่ายก็ดูพยายามอย่างมากนะครับผมคิดว่ามันก็มีบทเรียนกันมาไม่น้อยในในประเทศเราแล้วแหละ ว่าแบบตอนที่เกิดเหตุการณ์น้ำมันรั่วในกรณีของระยองและ ไปถึงเกาะเสม็ดเนี่ยมันโอ้โหเสียหายมันต้องมาคลีนอะไรกันเรื่องใหญ่โตแล้วมันกระทบต่อเศรษฐกิจของตัวพื้นที่เหล่านั้นมากแค่ไหนผมคิดว่าตอนนี้ทุกคน
ท่องเที่ยวก็น่าจะโดนวายนะพี่คนจะไปจะไปได้ข่าวว่าเอ้ยหาดแม่งจะมีคราบน้ำมันหรือเปล่าก็อาจจะกระเทือนท่องเที่ยวด้วยนะครับ
อะไรนะฮะ ครับผมครับก็ตอนนี้พี่ก็ติดตามเหมือนกันเพราะด้วยเหตุส่วนหนึ่งเป็นเรื่องเสม็ดด้วยนะน้องเอิร์ธก็คือดูว่ามันมันขนาดไหนใช่ไหมแล้วก็เท่าที่ดูนะเท่าที่เห็นข่าวเนี่ยนะครับก็ยังเห็นว่าคราบน้ำมันมันก็ยังคงเอ่อเรียกได้ว่าเหมือนกับถูกจัดการไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จากแหล่งข่าวนะก็เหลืออยู่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังลอยอยู่บนบริเวณผิวน้ำแต่ว่าถึงแม้ทิศทางการเคลื่อนตัวเนี่ยมันจะไปทางทิศตะวันออกเข้าหาเกาะเสม็ดแต่ว่า
อืม
จากเรทของการจัดการที่ทำได้แล้วก็จากลักษณะการเคลื่อนตัวของลมก็ยังยังอยากจะลุ้นนะครับว่า ทางไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพเรือหรือว่าทางหน่วยราชการอะไรกรมควบคุมมลพิษทุกอย่างเนี่ย คงจะสามารถที่จะจัดการกับคราบน้ำมันนี้ก่อนที่มันจะไปถึงตัวเกาะซึ่งแน่นอนมันจะก่อให้เกิดภาพที่เรียกว่าไม่ค่อยดีไม่มีใครอยากเห็น นะฮะ
อืมอืม ผมก็นั่งนึกเหมือนกันพี่คือบางทีเราก็บอกเราโชคดีช่วงนี้ลมมันไม่แรงอ่าก็ก็โชคดีจริงๆอะนะฮะ <laughs> ที่ที่ไม่ได้อยู่ในหน้ามรสุมที่มันน่าจะเข้าถึงเกาะแล้วนะครับอีกอันหนึ่งที่ที่เห็นแล้วรู้สึกว่าโชคดีก็คือเอ่อความร่วมมือกันเลยในในระดับสากลนะครับคือมันมันเป็นเรื่องที่เรารีมายเรื่องสิ่งแวดล้อมว่ามันไม่ใช่เรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่งมันไม่ใช่ว่าเกิดในไทยเอ้ยไทยจัดการแต่ว่ามันกลายว่ามันก็จะมีต่างชาติเข้ามาช่วยเหลือนะเข้าใจว่าคราวนี้ก็จะเป็นแบบสิงคโปร์ที่ที่เข้ามาช่วยนะครับเพราะว่า
ครับ
สุดท้ายเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของทุกคนถ้าเกิดน้ำมันพัดไปถึงบ้านเขาล่ะหรือมันไปที่อื่นเนี่ยมันก็ส่งผลกับระบบนิเวศของทั้งโลกเหมือนกันนะครับ ก็จริงๆก็เป็นเรื่องน่ารักซึ่งผมก็เลย apply แนวความคิดนี้ต่อเนาะคืออย่างตอนนี้ถ้าเกิดน้ำมันรั่วเนี่ยโอ้โหองค์การนั้นแบบมีมาจากหลายประเทศเข้ามาช่วยกันเลยนะครับแต่ในประเด็นสิ่งแวดล้อมอื่นๆอย่างเรื่องคลาสสิกอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยคือยังไม่มี หรือมันมีแล้วผมไม่รู้นะพี่ต้นแต่ว่ามันไม่มีเนาะเออซึ่งซึ่งมันเป็นยังไงพี่
คืออย่างกรณี พี เอ็ม ไม่รู้นะอ่ะคุยคุยต่อจากที่น้องเอิร์ธพูดเนี่ยถ้าพูดถึงพี
อืม
เอ็ม อันเนื่องมาจากการเผาป่าหรือเผาอะไรนะไร่ปาล์มอะไรต่างๆที่มันเป็นปัญหาในภูมิภาคนี้เนี่ย
อืม ครับ
ถามว่า องค์กรหรือหน่วยงานที่จะมาเป็นความร่วมมือส่วนกลางอย่างเงี้ยมันมันไม่มีในเชิงขององค์กรที่เฉพาะเจาะจงเท่าที่ทราบนะครับแต่ว่าแน่นอนก็เรามีกรอบความร่วมมือในเรื่องของอาเซียนครอบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่นะครับแล้วก็หลายครั้งหลายคราในกรณีซึ่ง
อืม
ถ้าหลายคนยังจำได้ผมว่าก็สิบกว่าปีแล้วนะตอนที่มันเกิดแบบโอ้โหควันไฟรุนแรงมากครอบคลุมภาคใต้ของเราเป็นเรื่องเป็นราวจนจะต้องแบบปิดโรงเรียนประกาศภาวะฉุกเฉินเพราะว่ามีการเผาป่า
มันมีภูเขาไฟระเบิดบ้างก็มีเนาะพี่แต่ก่อนเคยได้ยิน
ใช่ใช่เอาภูเขาไฟระเบิดจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรายอมรับว่ามนุษย์ไม่ได้สร้าง แต่ถ้าเกิดไอ้เผาไร่เผานาเนี่ยมันมนุษย์ทำเองแล้วมัน
หา
seasonal เลยคือรู้ว่าพอถึงช่วงนี้เดี๋ยวเขาก็จะต้องเผาละ พอมันเผาเยอะถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันประเทศที่เจอเต็มเต็มเนี่ยอย่างสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยเขาไม่ไหวละเพราะมันแบบหนีไปไหนก็ไม่ได้ใช่ไหมของเรานี่ยังแบบถ้าเป็นคนอยู่ภาคใต้แบบไม่ไหวแล้วยังหนีไปเหนือหรือว่า พี เอ็ม อยู่เหนือหนีลงมากรุงเทพหรือภาคใต้อันนี้เขาหนีไม่ได้นะครับมันกลายเป็นเรื่องซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อมันมีการนำเข้าเวทีเอ่อ
อืม
อาเซียนนะครับแล้วก็มีการพยายามกดดันแหละครับแต่สุดท้ายอาเซียนมีหลักการอันหนึ่งซึ่ง
ครับ
ก็จะสต็อปทุกๆอย่างก็คือหลักการว่าด้วยการไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน
เอาเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ามีการเจรจากันได้ถ้าเกิดเจ้าบ้านอยากฟังเจ้าบ้านถามเจ้าบ้านยอมไม่พูดก็พูดได้แต่ว่าพูดเสร็จแล้วเจ้าบ้านหมายถึงคนที่เป็นต้นตอของปัญหาเนี่ยครับถ้าเขาไม่ออกกฎหมายหรือเขาไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเนี่ยจริงๆแล้วประเทศภาคีสมาชิกอื่นๆของอาเซียนไม่มีเครื่องมือนะครับที่จะไปบังคับให้เขาทำได้อันนี้ก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นช่องโหว่ก็ได้ครับในแง่ของการแก้ปัญหาอะไรที่มันเป็นอย่างที่น้องเอิร์ธพูดปัญหาสิ่งแวด
อืม ระหว่างประเทศ
ไร้พรมแดนนะครับ
อืมอืม ผมว่ามันก็ น่าคิดนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนในอาเซียนเราอาจจะเป็นเวทีการค้าใช่ไหมครับเป็นเชิงพาณิชย์ซะเยอะเนาะ แต่อาเซียนในเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราเข้าใจว่าประเทศไทยเราเนี่ย host ด้วยนะครับ
เราเป็นเอเปกอ่าอือฮึ
เอ่อ อาเอเปกใช่ไหมฮะอ่าก็กลายเป็นเรื่องที่มันต้องถูกเอามาพูดกันมากขึ้นเนาะพี่แบบว่า ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมมันก็เหมือนเหมือนเหมือนน่าจะเป็น lead lead into ทุกอย่างเลยแหละคือถ้าสิ่งแวดล้อมพวกเราอยู่กันไม่ได้เนี่ยอากาศไม่ดีน้ำไม่ดีคือไม่ต้องพูดเลยการเกษตรที่เป็นหลักๆของบ้านเราเนี่ยคือคือคงไปยากนะครับ
ครับผม
ปกติเขาคุยอะไรกันบ้างพี่พี่ต้นลองแชร์ได้ไหมครับ
คือก่อนที่จะตอบคำถามน้องเอิร์ธเมื่อกี้นี่นะพี่ฟังน้องเอิร์ธแล้วเนี่ยพี่อยากจะเสริมนิดนึงว่า เอาจริงๆแล้วสิ่งที่น้องเอิร์ธ อยากให้มันเกิดขึ้นเนี่ยครับน้องเอิร์ธพูดถึงว่าอาเซียนเอเปกมันเริ่มคุยเรื่อง economic ใช่ไหมแล้วเราอยากให้มันไปคุยเรื่องสิ่งแวดล้อม ตอนเนี้ยมันมีแนวโน้มที่ชัดเจนมากว่าเขาจะต้องคุยเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะเรื่องสิ่งแวดล้อมมันดันมีนัยยะโดยตรงต่อเศรษฐกิจถูกไหมครับในเรื่องของการระดมทุน bond green bond อะไรก็แล้วแต่เรื่องคาร์บอนเครดิตอะไรเงี้ยคือพอคุณเอาเรื่อง เศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อมมาเรียกว่า merge เข้าด้วยกัน โดยที่มีต้นทุน มีผลได้ผลเสียซึ่งสามารถตีความมาเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจได้จริงจัง ตอนเนี้ย คนจะชอบไม่ชอบไม่รู้ละแต่ต้องพูด เพราะถ้าไม่พูดก็จะมีต้นทุนอะไรบางอย่าง
อืม
ใช่ไหมครับไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วว่าเฮ้ยเราจะเข้าร่วมภาคีนี้หรือไม่เข้าร่วมภาคีนี้ซึ่งประเทศอื่นอาจจะไปบังคับเขาไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ว่าสมมติมีกองทุนขนาดใหญ่อันหนึ่งพร้อมที่จะระดมทุน พร้อมที่จะใส่เงินลงไปในบริษัท ในกิจการประเภทหนึ่งแต่มี condition ว่าบริษัทเหล่านั้นจะต้องได้การประเมินเรื่องของเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆถึง ranking A B C D อะไรก็แล้วแต่ไม่งั้นจะไม่ไม่
อืม
match จบละ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเครื่องมือหรือเรียกว่าตรรกะทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะกลับมากลายเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในการผลักดันให้คนต้องเล่นตามกรอบ เรื่องของนโยบายสิ่งแวดล้อมโดยเรียกว่าไม่ได้เกี่ยวว่าอยากจะทำหรือไม่อยากทำแต่เพื่อจัดการกับต้นทุนทางการเงินและโอกาสในการเข้าถึงทุน
อืม อืม
ของตัวเองนะครับพี่เชื่อว่า
อืม
บทสนทนาประประมาณเนี้ยอย่างที่น้องเอิร์ธบอกเขาคุยอะไรกันพี่คิดว่าบทสนทนาประมาณเนี้ยเรื่อง เศรษฐกิจ ที่มีนัยยะของสิ่งแวดล้อมอยู่ด้วยกันโดยตรงเนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่ไม่มีทางดิ้นหลุดไปได้เลย นะ คือเมื่อก่อนมันก็จะอยู่แค่เรื่องว่าเฮ้ยใช้แรงงานเด็กจับปลาหรือใช้อะไรนะแหอวนถี่จับปลาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประเด็นเฉพาะเฉพาะเฉพาะเล็กๆแต่ตอนเนี้ยมันกลายมาเป็นประเด็นคำว่าสิ่งแวดล้อมในสเกลใหญ่มันไม่ใช่ว่าสิ่งแวดล้อมในเชิงชายฝั่งนะสิ่งแวดล้อมในเชิงของการเผาไร่เผานามันเป็นสิ่งแวดล้อมจากการประเมินในภาพใหญ่ของ การประเมินด้านสิ่งแวดล้อมเลยพี่คิดว่าเราจะเห็นเรื่องพวกนี้
อืม
ชัดเจนมากขึ้นมันจะหนีไม่ได้เพราะสุดท้ายมันกลายเป็น
อืม
ลอจิกใหม่ทางเศรษฐกิจที่ต้องถูกเอามาคิดครับผม
ผมว่าคล้ายๆยุโรปนะพี่ต้นคือผมว่าตอนนี้ถ้าถ้าเป็นสมาคม
อืม
อี ยู เนี่ยโอ้โหมันคงต้องเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องใหญ่เลย
ฟาดฟันกันสุดๆ
เนอะแล้วแล้วผมว่าเขาแบบเอาจริงเอาจังด้วยคือไม่ใช่แค่มาพูดคุยแต่ว่ามันมี initiative อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเพื่อเป็นการจัดการในประเด็นในเรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นเองเนี่ยผมก็ มันมันมันก็มันถึงจุดที่แบบเราควรจะลองนั่งฝันกันสักหน่อยแล้วกันพี่ต้นสมมติว่าสมมติว่า ปีนี้เนี่ย เราสมมติเรามีโอกาสแล้วกันพี่ต้นว่าสมมติเรามีโอกาสไปเสนอนโยบายในระดับภาคีของในอาเซียนตรงนี้ครับพี่ต้นอยากเสนออะไรบ้างครับเดี๋ยวผมอาจจะคนละสักอย่างสองอย่างแล้วกันพี่
โอ้โห ครับผมครับ อาเซียนเหรอครับถ้าเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม พี่คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อคือ ถ้าถามว่าภัยคุกคามอันใหญ่มากๆอันหนึ่งนะไม่ใช่อันเดียวแต่อันใหญ่มากๆอันหนึ่งของอาเซียนในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย พี่คิดว่าอาเซียนเป็นภูมิภาคที่มีมหานครนี่เป็นความสนใจเรื่องเมืองนะเอ่อมีมหานครที่เสี่ยงต่อเรื่องของเอ่อโลกร้อนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมาก
อืมอืม ครับ
แล้วไม่ใช่แค่เยอะในเชิงจำนวนเมือง
อืม
เมืองแต่ละเมืองที่เสี่ยงมี population เยอะมาก
แล้วอยู่ใกล้น้ำด้วยพวกนี้
นึกออกไหมฮะ อ่าคือมันไม่ใช่เมืองเล็กๆคำว่าเมืองเล็กๆของพี่สมมติแบบเมลเบิร์นอย่างเงี้ยใหญ่มากสำหรับออสเตรเลียแต่ว่าแบบ สามสี่ ล้านคนเล็กมากสำหรับอาเซียน แต่มันเป็นเมืองในระดับจาการ์ตาอย่างเงี้ยยี่สิบล้าน
อืม
เมืองในระดับโฮจิมินห์ซิตี้อย่างเงี้ยหรือกรุงเทพอย่างเงี้ยระดับสิบห้าล้านสิบล้านอย่างเงี้ยคือมันเป็นเมืองใหญ่ๆและชนิดที่ว่า
อืม
ถ้าเมืองเหล่านี้ของแต่ละประเทศได้รับผลกระทบรุนแรงเนี่ยมันกระทบต่อ จี ดี พี ของประเทศระดับแบบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
พี่มองว่า agenda ประเด็นในเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่มากของอาเซียนในเรื่องจัดการกับโลกร้อนที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อระดับน้ำทะเล นะครับแน่นอนมีเรื่องอื่นๆอีกแต่พี่ก็จะมองว่าเฮ้ยเราต้องคิดอะไรกันจริงจังปัญหามันอยู่ที่ว่า
ครับ
มันเป็นประเด็นที่มีเอ่อ เรียกว่าปัจจัยเหตุปัจจัยที่ค่อนข้างจะคอมเพล็กซ์มาก คือมันไม่เหมือนกับการอ่ะเราคุยกันเรื่องเผาไร่เผานาสร้าง พี เอ็ม ก็คือต้องหาแรงจูงใจแม่ก็เผาถูกไหมครับอันนี้มันมัน specific แต่พอมันเป็นเรื่องของระดับน้ำทะเลเนี่ยพี่คิดว่าโอ้โหมันก็จะกลับไปที่เรื่องใหญ่โตมโหฬารอะโลกร้อนเรื่อง การเรียกว่าเปลี่ยนผ่านทางระบบพลังงานเรื่องอะไรต่างๆนานาซึ่งตรงนี้จะเป็นความซับซ้อนมากแต่ถามว่า ซับซ้อนแล้วไม่คิดได้ไหมพี่ว่าเดิมพันสูงมากกับเรื่องนี้นะครับไม่คงไม่ได้แต่ถามว่าจะมีคำตอบสูตรสำเร็จง่ายๆที่แบบว่าใช้ได้เลยอะไรเงี้ยแบบรับประกันเลยทำแบบนี้ปุ๊บแล้วหายเลยได้ไหมมันก็คงไม่ได้แก้ได้ง่ายเหมือนกับปัญหาเฉพาะเฉพาะครับเชิญน้องเอิร์ธบ้างครับน้องเอิร์ธว่าไงครับ
อืม อืม <laughs> อ๋อนโยบายบ้างนะฮะผมผมคิดว่า เอ่อผมไม่รู้มันมีอยู่แล้วหรือเปล่านะครับก็คือมันเป็นเหมือนเหมือนคณะทำงานหรือมันเป็น เป็น body ที่เป็นแบบเป็นเป็น alliance กันเรื่องแบบสมมุติแบบ ASEAN Environmental Alliance ซึ่งแบบ มีตัวแทนนะครับที่ที่ระดับสูงจากทุกประเทศเนี่ยเพื่อมาร่วมกันตัดสินใจแล้วก็เอ่อเคาะร่วมกันว่าสมมติมันเกิด crisis ขึ้นมาคือถ้า issue ก็แก้แบบ issue เนาะถ้ามันเกิดในเรามา address กันก่อนอะไรเป็นเป็น issue อะไรเป็น crisis นะครับสมมติมี crisis เกิดขึ้นเนี่ยคือทีมนี้เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้อง take action คือ at least เนี่ยเชื่อมโยงหรือ orchestrate stakeholder ที่เกี่ยวข้องให้ได้ภายใต้ body ที่เป็นแบบ ASEAN Environmental Alliance เอ อี เอ อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วเรา take action คือถามว่าจะ take action ยังไงอาจจะแบบแต่ละประเทศเนี่ยต้อง chip in เข้ามานิดหนึ่ง ต้องลงขันกันสักหน่อยหนึ่งนะเป็นกองทุนกลางอาจจะให้ เอ ดี บี เข้ามาช่วยหรือ World Bank เข้ามาเสียบอีกสักหนึ่งอันเพื่อเพื่อสามารถมี capital ที่สามารถใช้ได้ทันทีเวลามันเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นการ ป้องกันนะครับหรือว่าถ้าเหตุเกิดแล้วเนี่ยจะระงับมันยังไงแล้วรวมถึงเยียวยาผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นภายในระยะเวลา เอ็กซ์ เอ็กซ์ ปีอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมคิดว่ามันมันคงพูดกันยากแล้วว่าเอ้ยประเทศแกทำประเทศฉันทำมันทุกคนเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย chip in เข้ามาแล้วก็แล้วก็เป็นกองทุนไปตั้งสักห้าปีไม่รู้หมื่นล้านเหรียญอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อเพื่อมา จัดจัดการกับ crisis ที่เกิดขึ้นผมว่าในใน stage แรกเนี่ยเอาเอา crisis ให้จบก่อนแล้วการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะผมยังมองว่าตัวนี้ crisis มันมันไม่มีใครรีบแบบเฮ้ย เข้าไปเลยเหมือนตอนแบบเคสหมูป่าที่ติดถ้ำเนี่ยรู้สึกโอ้โหเราบริหารจัดการ
อืม อืม
crisis กันได้แบบทั่วโลกเนาะ <laughs> มีคนอยากจะมาช่วยน้องนักฟุตบอลของเรา
ครับ อืม
จากทั่วโลกเลยผมว่ามันมันมันสามารถเอา learning ตรงตรงเคสอย่างนั้นนะครับกลับมา ใช้กับประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมได้ครับต้น
ครับครับเรื่องนี้จริงๆพี่เห็นด้วยนะพี่คิดว่าประเด็นที่น้องเอิร์ธพูดเนี่ยมันสรุปรวมเรื่องต่างๆที่เราคุยกันมาเนี่ยตั้งแต่ตอนต้นรายการวันนี้เลยว่าเฮ้ยอ่าอย่างกรณีชุมพรระยองเนี่ยมีหลายฝ่ายมาช่วยกันแต่นั่นคือ โชคดีที่มีหลายฝ่ายมาช่วยกันถูกไหม
อืม
เราไม่อยากที่จะอยู่ในภาวะที่ต้องภาวนาว่าจะต้องมีแต่ละฝ่ายมาช่วยกันช่วยเท่าไหร่ช่วยนานแค่ไหนเราอยากจะมีความมั่นคงและมั่นใจในเชิงที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดเนี่ย crisis เหมือนที่น้องน้องเอิร์ธพูดเนี่ยวิกฤตการณ์เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีตัวองค์กรหน่วยงานกองทุนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นแบบ body ที่ถูกสร้างขึ้นมาอยู่แล้วว่ามี
ครับ
ภารกิจความรับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องนี้จะต้องกระโดดเข้ามาเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเปิดว่าใครจะส่งอะไรมาเฮลิคอปเตอร์กี่ลำคือมันต้องมีอยู่แล้วแล้วต้อง
เออ
commit กันอยู่แล้วว่าอะไรยังไง
เหมือน เออกองกลางอ่ะกองกลางอ่ะพี่มันคือกองกลาง
ใช่ใช่ใช่พี่คิดว่าเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น
อืม
ในเชิง crisis management นะ environmental crisis management เป็นสิ่งที่ควรทำยกตัวอย่างเนี่ยฟังน้องเอิร์ธพูดปุ๊บเนี่ยผมนึกถึงตองก้าเลย
อืม
เกิดสมมุติมันเกิดเหตุแบบตองก้าขึ้นมามีอะไรก็ไม่รู้ภูเขาไฟใต้น้ำผมก็ไม่ทราบว่ามีหรือเปล่าในทะเลชวาอะไรแบบนี้ครับหรือว่าล่องลึกแถวฟิลิปปินส์เนี่ยถ้ามันเกิดระเบิดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วมันมีอาณาบริเวณหนึ่งของอาเซียนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบรุนแรงในระดับแบบตองก้า
อืม
เราจะทำยังไง อาเซียนจะต้องมานั่งคุยกันก่อนไหมว่าอะไรแล้วก็จะตั้งหลักเนี้ยคือมันจะต้องกี่วันแล้ว
อืม
พลเมืองประชากรที่ได้รับผลกระทบจะต้องสูญเสียโอกาสที่จะมีชีวิตรอดอะไรเงี้ยไปเท่าไหร่กว่าที่จะเกิดการ formulate หรือตั้งในตัวหน่วยงานนี้แล้วเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับ
โอ้โหผมว่าวันนี้ดูเดือดนะฮะจากประเด็นเล็กๆน้ำมันหยดเดียวนะครับกลายเป็น เราลอง เสนอนโยบาย <laughs> กันเลยทีเดียวนะครับก็ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่อยากจะให้มันเป็นน้ำมันหยดหนึ่งในในในท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในวันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับบางทีเราเจอประเด็นร้อนเผือกร้อนต่างๆในเรื่อง ต่างๆสังคมเศรษฐกิจอะไรเยอะแยะมากมายครับผมว่าในเรื่องสิ่งแวดล้อมเองก็สำคัญเหมือนกันนะครับวันนี้ก็น่าจะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่ต้นก็ วันนี้ก็ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกคนที่ ได้ติดตามรายการ envi insider ของเรานะครับก็อยากเชิญชวนให้มาเป็นแฟนกันนะครับเป็นแฟนรายการนะครับไม่ใช่เป็นแฟนผมนะฮะเป็นแฟนรายการกันก็ก็ติดตามแล้วถ้ามีประเด็นใดเนี่ยที่อยากให้ทั้งดร.โอที่วันนี้ไม่มานะครับ <laughs> พี่ต้นหรือผมเนี่ยได้ได้พูดคุยนะครับก็สามารถส่งข้อความไปเข้ามาได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับก็วันนี้เราสองคนก็คงต้องขอลาทุกท่านไปณเวลานี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ